คือเป็นตาย้านแท้จ้าว คือเป็นตาย้านแท้จ้า สว่างยัง เฮ้ย มองต่างมุม คุยกันไปแล้วรอบหนึ่งมาตอนหัวค่ำเนาะจ้ะ แต่ว่าเผลอลบคลิปเองแหม มันหายไป อ้าวจำรหัสบ่ได้อีก ฉันจะเอาข้อมูลไหนมาคุยเนี่ยจำรหัสไม่ได้ <laughs> แป๊บนะ สวัสดีค่ะ คุยไปแล้วรอบนึงเมื่อตอนหัวค่ำแต่ว่า <laughs> มือเผลอลบคลิปค่ะ มือเผลอมือเผลอ มือเผลอก็เลย ขออนุญาตมาขึ้นไลฟ์อีกรอบนะคะ เข้ามาแล้วมาเมนกันได้นะ Tiger in สโลวินสวัสดีจ้าน้องก้าวใช่ไหมเนี่ย สวัสดีจ้า เป็นไงเลี้ยงลูก พี่ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งน้องก้าวแต่ว่าพี่กดลบคลิปมันก็เลยแบบว่าจำเป็นต้องทำใหม่ ประมาณนั้น บางคนก็เนาะนานาจิตตัง คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า บางคนก็ว่า เออ เป็นลูกน้องเพิ่นก็ดีบ่ต้องรับผิดชอบหยัง แต่บางคนสำหรับคนมีครอบครัวอย่างข้อยก็เปิดกิจการเองก็ดี เพราะว่าหนึ่งลูกป่วย ลูกไม่สบาย ลูกไม่ไปโรงเรียนนู่นนี่นั่น ก็จำเป็นต้องเปิด ก็เปิดแบบเล็กๆ เหมือนในฮาสิมาเว้าเรื่อง การเปิด SP ธุรกิจส่วนตัวบุคคลธรรมดานะคะ ในประเทศสโลวีเนียสำหรับชาวต่างชาติ ได้ยินเสียงชัดไหมน้องก้าว ถ้าพูดไวไปก็บอกนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เรามาพูดกันถึงการเอกสารสำหรับเปิดธุรกิจส่วนตัวบุคคลธรรมดาในประเทศสโลเวเนีย หากคุณเป็นชาวต่างชาติ ในที่นี้คือ ชัดมากเสียงดังด้วยใช่ไหม พลเมืองนอกสหภาพยุโรปที่ต้องการเปิดธุรกิจส่วนตัวแบบบุคคลธรรมดา ตัวย่อ SP เคยพูดไปแล้ว SP คืออะไรลืมเหมือนกัน ลืมเหมือนกัน ในสโลวีเนียคุณจำเป็นต้องเตรียมเอกสารและดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้จะมาอ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่าทำสคริปต์มาแล้ว เดี๋ยวพูดผิด อันนี้สำหรับกรณีคนที่จะเข้ามาใหม่นะ ขอใบอนุญาตพำนักและทำงาน หากคุณเป็นพลเมืองของประเทศนอกสหภาพ EU คุณต้องขอใบอนุญาตพำนักและทำงานแบบรวมคือ Single Permit สามารถยื่นขอได้ที่สำนักงานปกครองท้องถิ่นหรือว่า Upravna Enota นะคะ หรือสถานเอกอัครราชทูตสโลวีเนียในประเทศของคุณ ซึ่งประเทศไทยไม่มีสถานเอกอัครราชทูต ซึ่งทุกคนมาอยู่ตรงนี้แล้ว ทุกคนก็รู้แล้วว่าต้องขอตรงไหนเนาะ เอกสารที่จะต้องใช้หนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ หลักฐานวัตถุประสงค์ในการพำนักเช่น การจดทะเบียนบริษัทหรือสัญญาการทำงาน หลักฐานการเงินที่เพียงพอ หนังสือรับรองประวัติอาชญากรรมจากประเทศต้นทางนะคะ ก็คือใบรับรองตำรวจ ใบตำรวจจากเมืองไทย หลักฐานการประกันสุขภาพ 2. การจดทะเบียนธุรกิจ SP คุณสามารถจดทะเบียนธุรกิจ SP ผ่านระบบ A W E/V A V E M หรือที่ศูนย์ Spot SPOT ย่อมาจาก Slovenska Polovna Točka โดยเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ บัตรประจำตัว ก็คือใบวีซ่าบัตรแข็งของเรา หนังสือเดินทาง พาสปอร์ต หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีในสโลวีเนีย ถ้าใครไม่รู้ก็ไปขอได้นะคะที่ออฟฟิศของไฟแนนซ์ หมายเลข MSHO หากไม่มีสามารถขอได้ตอนยื่นขอใบก็คือเรามีได้แล้ว ใครที่มีวีซ่าอยู่ก็คือมี MSHO แล้วนะคะ ที่อยู่สำหรับจดทะเบียนบริษัทในสโลวีเนีย ก็คือถ้าจะเปิดเป็นที่บ้านเราเองก็ไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเราเช่าก็คือหนังสือสัญญาเช่ายินยอมจากเจ้าของสถานที่ เลือกประเภทกิจการจากรายการ เช่นการค้าหรือบริการ 3. การเปิดบัญชีธนาคารสำหรับธุรกิจในสโลวีเนียเพื่อใช้สำหรับธุรกิจสำหรับธุรกรรมของบริษัท 4 หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ขอหมายเลขผู้เสียภาษีได้ที่สรรพากรสโลวีเนีย ในมาริบอร์ตรงหัวสะพานนะคะ ติโตวาอูลิซา10 ตรงหัวสะพานที่เราเดินข้ามมายูโรปาร์คนะคะ search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ แล้วก็ไปยื่นขอกรอกแบบฟอร์ม DR02 ที่เราจะไปจดทะเบียนบริษัท การประกันสังคมหลังจากจดทะเบียน SP คุณต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ ลงทะเบียนประกันสุขภาพ และประกันบำนาญดำเนินการได้ที่ศูนย์ที่เราไปจดเปิดบริการ จดทะเบียน Spot หรือ FURS 6 ข้อกำหนดเพิ่มเติมตามความจำเป็นแล้วแต่ว่าอำเภอนั้นๆจะขอเอกสารอะไรเพิ่มหรือเปล่าอย่างที่ได้ยินมาหลายๆคนบอกว่าเขาต้องการใบเอกสารใบภาษีจากเมืองไทย อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตามรายงานที่ค้นตามเอกสารที่ค้นมาคือที่แน่ๆตอนนี้ใช้แค่ใบรับรองอาชญากรรมจากเมืองไทย ซึ่งใบภาษีก็คือใช้จากของสโลเวเนียนะคะ หลักฐานการเงิน อันนั้นไม่แน่ใจว่าอะไรแล้วแต่แต่ละอำเภอนะคะ แต่ว่าที่สโลเวเนียคือเราสามารถยื่นเพิ่มได้ เขาขออะไรมาแล้วก็ยื่นติดต่อภายใน 30 วัน อุ้ยแก้มฉันคือแดงแท้ใบอนุญาตหรือใบสำหรับกิจการบางประเภทจะต้องยื่นใบอนุญาตหรือใบได้รับอนุญาตพิเศษสำหรับกิจการบางประเภท เช่นบริการร้านอาหาร การขนส่ง ขายแอลกอฮอล์ก็ต้องขอใบอนุญาตนะคะ หากคุณไม่มีใบอนุญาตพำนัก คุณสามารถใช้บริการธุรกิจแบบไม่มีถิ่นพำนักได้เช่นกัน อันนี้เงินเยอะหน่อย การขอคำปรึกษาและความช่วยเหลือ สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ SPOT ให้บริการฟรี สำนักงานบัญชีที่ให้คำปรึกษาสำหรับชาวต่างชาติ ที่ปรึกษากฎหมายสำหรับชาวต่างชาติ แล้วก็ที่บอกว่าจะต้องมี Single Permit สำหรับการเปิดจดทะเบียน SP นะคะ Single Permit คืออะไร หรือคือใบอนุญาตทำงานแบบรวมในประเทศสโลวีเนียเป็นเอกสารที่รวมการอนุญาตให้พำนักและการทำงานไว้ในใบเดียวกัน ซึ่งจำเป็นสำหรับชาวต่างชาติที่ไม่ใช่พลเมืองของสหภาพยุโรป ที่ต้องการพำนักและทำงานในสโลวีเนียอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตรงไหนไม่ชัด ตรงไหนเร็วไปก็บอกนะคะ ลักษณะสำคัญของ Single Permit คือการรวมอนุญาตพำนักและทำงานในใบเดียว คุณไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตพำนักและใบอนุญาตทำงานแยกกัน สามารถใช้ใบนี้สำหรับการพำนักในประเทศและดำเนินธุรกิจหรือการทำงานได้ ขอได้ที่ Upravna enota ก็คือที่ที่เราไป ขอบัตรประชาชนเนาะ สำนักงานท้องถิ่นในสโลวีเนีย หรือสถานเอกอัครราชทูตไทยในข้าราชทูตสโลวีเนียในต่างประเทศ สำหรับผู้สำหรับสำหรับสำหรับ <laughs> สำหรับวัตถุประสงค์ หลายประเภทการทำงานในบริษัทสโลวีเนียดำเนินธุรกิจส่วนตัว ก็คือใบนี้ใช้สำหรับวัตถุประสงค์หลายอย่าง จะใช้ในการ ทำงานในบริษัทก็ได้ เปิดกิจการเองก็ได้ หรือการด้วยการอยู่อาศัย เช่นการศึกษาหรืออยู่รวมกับครอบครัวแต่ต้องมีสิทธิ์ทำงาน เพราะว่า บางคนแต่งงานมาแล้ว บัตรประชาชนไม่ได้อนุญาตให้ทำงานทุกคนเสมอไปนะคะ ต้องเช็คดีๆ ถ้าใครที่ยังไม่มีเอกสารที่จำเป็นต้องขอ Single Permit คือหนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ รูปถ่ายขนาดเท่ากันกับหนังสือเดินทาง รูปถ่ายเท่ากับพาสปอร์ต ใบรับรองประวัติอาชญากรรมจากประเทศต้นทาง จากประเทศต้นทาง หลักฐานวัตถุประสงค์ในการพำนัก เช่น หนังสือรับรองการจดทะเบียนธุรกิจ สัญญาจ้างงาน หลักฐานที่อยู่ในสโลวีเนีย ถ้าไม่มีบ้านก็สัญญาเช่าบ้าน หลักฐานการประกันสุขภาพศศิวิมลกำลังไลฟ์ใหม่อยู่จ้า <laughs> ถูกเมื่อกี้ลบจ้ามึนจ้า แล้วก็ถึงไหนละ หลักฐานการประกันสุขภาพ หลักฐานการเงินเพียงพอเพื่อ ครอบคลุมค่าครองชีพในสโลวีเนีย ระยะเวลาของ Single Permit คือใบอนุญาตนี้ออกได้ตามระยะเวลาของวัตถุประสงค์ เช่น การเปิดธุรกิจ SP อาจได้รับอนุญาตระยะเวลา 1 ปี และสามารถต่ออายุได้สำหรับการทำงานตามสัญญาจะออกใบอนุญาตตามระยะ เวลาของสัญญาจ้างงาน ก็คือตาม contract นะคะ ข้อดีของ Single Permit คือลดขั้นตอนการขอเอกสารหลายประเภท ทำให้ชาวต่างชาติสามารถเริ่มต้นธุรกิจหรือทำงานได้ง่ายขึ้น สามารถต่ออายุได้เมื่อหมดอายุ สามารถเปิดธุรกิจด้วยวีซ่าแต่งงานได้หรือไม่ อันนี้คำถามสำคัญแล้วหลายคนรอฟังใช่ไหม ฉันมีผัวแล้วฉันจะเปิดได้ไหมสิ สามารถก็คือกรณีคุณมีวีซ่าทำงานแบบ Resident Permit for Family แล้วนะคะ คุณสามารถพำนักและทำงานในสโลวีเนียได้รวมถึงการเปิดธุรกิจรายย่อย SP โดยไม่จำเป็นต้องขอ Single Permit แยกต่างหาก ไม่ต้องขอนะคะ คนแต่งงานแล้วไม่ต้องขอ แต่ต้องเช็คก่อนเด้อ เพราะว่าสมัยก่อนน่ะ คนที่ยังเป็นบัตรที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นบัตรแข็งนะคะ ที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นบัตรแข็งที่เป็นกระดาษที่เป็นแผ่นเคลือบอยู่น่ะ ให้ไปเช็คดีๆ บางทีก็ใช้ทำงานไม่ได้เด้อ การทำงานและการดำเนินธุรกิจจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของสโลเวเนียอย่างเคร่งครัด หากคุณต้องการเปลี่ยนสถานะการพำนัก หากวีซ่าแต่งงานยังไม่ครอบคลุมสิทธิในการทำงานหรือเปิดธุรกิจ บางกรณีอย่างที่ว่านะคะ ไปเช็คนะคะ ใครที่มาอยู่ใหม่ หรือว่าไม่เคยเปลี่ยนบัตรประชาชนเลย ก็เช็คได้นะคะ คุณอาจต้องขอปรับสถานะใบอนุญาตให้ครอบคลุมการทำงานและดำเนินธุรกิจได้นะคะ อันนี้พูดไปแล้ว แล้วทีนี้อ่ะมีอีกเรื่องสำคัญ ภาษี มีกิจการแล้วก็ต้องเสียภาษีด้วยจ้าบ่ได้นั่งหายใจกับมีค่าจ้าอยู่สโลวีเนียบ่ได้กินของเขาซื่อๆเด้อ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เปิด SP เนาะจ่ายภาษีหลักๆ ดังนี้ 1. ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา Personal Income Tax นะคะ ธุรกิจ SP ถือเป็นบุคคลธรรมดาที่เสียเงินภาษีเงินได้ตามกิจกรรมธุรกิจโดยคำนวณจะมี 2 ระบบ ข้อหนึ่งสำคัญบอกไว้ เราเป็นต่างชาติเรามี SP เรายังไม่สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้นะจ๊ะ บอกก่อนคิดดีๆ ถ้ามีจุดประสงค์จะซื้อบ้าน ซื้ออะไรอย่างนี้เราถือครองไม่ได้เนาะต้องเปิดใหม่เป็น DOO เด้อ เดี๋ยวจะหารายละเอียดมาให้ฟังกันเปิด DOO ตอนนี้วันนี้คุย SP ไปก่อน การเสียภาษี SP คิดยังไง มี 2 ระบบ ระบบหนึ่งปกติ Standard Tax Standard Tax ใช้กับ SP ที่มีรายได้และค่าใช้จ่ายจริง ต้องการการบันทึกบัญชีอย่างละเอียด อัตราภาษีแบบขั้นบันได Progressive Rate อยู่ที่ ส่วนที่ 1 แบบแรก รายได้ไม่เกิน 8,755 ยูโร จะถูกหักภาษี 16% รายได้ 8,755 ยูโร จนถึง 15,000 เอ้ย 25,750 ยูโร จะถูกหักที่ 26% รายได้ตั้งแต่ 25,000 บาท เอ้ย 25,000 บาท 25,750 ยูโร จนถึง 51,500 ยูโร จะถูกหักที่ 33% และถ้ารายได้มากกว่า 51,500 ยูโร จะถูกหักที่ 39 ยูโร 39% ไม่มีสิทธิ์รวยค่ะ ทำจ่ายอย่างเดียวค่ะ ทำจ่าย ทำจ่าย สามารถหักค่าใช้จ่ายจริง เช่น ก็คือเราเก็บบิล เวลาเราซื้ออะไรมาซื้อในนามบริษัทเนาะ เราก็เก็บบิล เก็บบิลทุกอย่างไว้เพื่อไปยื่นมาหักลบกลบหนี้กับภาษี สามารถหักค่าใช้จ่ายจริง เช่น ค่าวัสดุ ค่าแรง ค่าเช่า อื่นๆ ต้องมีบิล แล้วก็ 1.2 ระบบเหมาจ่าย ซึ่งส่วนมากคนไทยเราจะทำกันอย่างนี้ คือเหมาจ่ายรายเดือนไปประมาณว่า ระบบเหมาจ่ายใช้กับ SP ที่มีรายได้ไม่เกิน 50,000 ยูโรต่อปี ไม่มีลูกจ้าง เช่นอีฉัน เพราะอีฉันทำงานคนเดียวค่ะ คิดค่าใช้จ่ายเหมาจ่าย 80% ของรายได้ เสียภาษีเฉพาะรายได้สุทธิที่เหลือ ภาษีรายได้สุทธิที่เหลือนะคะ 20% ในอัตรา 20% ยกตัวอย่างเช่น มีรายได้ 40,000 ยูโรต่อปี หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายที่ 80% คือสมมติว่า เธอจะไปซื้อของมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่ฉันคิดให้เธอ 80% นั่นคือต้นทุนที่เธอต้องจ่าย เพราะฉะนั้น ต้นทุนที่เธอต้องจ่าย เธอเสียไป 32,000 ใช่ไหม เธอไปซื้อผักซื้อหมูซื้อไก่ซื้อหญ้ามา 32,000 เธอก็จะเหลือรายได้แค่ 8,000 นี่คือรายได้สุทธิ นี่คือกำไรของเธอ แล้วก็เอาเงิน 8,000 ที่เป็นสุทธิ จ่ายภาษี 20% 20% ของ 8,000 ยูโรก็คือ 1,600 ยูโรนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นซื้อของอะไรสิ่งใดเก็บบิลไว้นะจ๊ะ ไม่งั้นน่ะ ภาษีกินเบิดจ้ะ ก็คือบอกว่าคิดเบิ่งคักๆ คิดเบิ่งดีๆ เด้อจ้ะเด้อ นั่นแหละ แล้วก็แบบที่2 VAT อันนี้เวลาเราไปกินข้าวกินอะไรเราเห็นอยู่แล้ว ทุกคนรู้ดี หากรายได้ต่อปี เกิน 50,000 ยูโรจะต้องลงทะเบียนในระบบ VAT เป็นพื้นฐาน ก็คือสินค้าทั่วไปและบริการ ภาษีอยู่ที่ 22 ร้านนวด 22 นะจ๊ะ ขนส่งขับรถเกรฟรถอะไร ไม่ใช่เกรฟสิกลัวเนาะ ค่าบริการนั้นคือ 22 เราเห็นร้านจีนบางร้านนะจ๊ะ ใส่ค่าบริการโดสตาว่าน่ะ 9.5 นะจ๊ะ เบอร์ใช้หัวจ้า แล้วก็ 9.5% สำหรับสินค้าบริการบางประเภท เช่น อาหาร หมูเห็ดเป็ดไข่ ร้านอาหารน่ะ 9% ยา หนังสือ หากรายได้ไม่ถึงเกณฑ์นี้ คุณสามารถเลือกไม่ลงทะเบียน VAT ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็เฉลี่ยปีหนึ่งเหมาจ่ายเราจ่ายอยู่ที่ 400 เนาะ 400 400 ถึง 500 โดยประมาณนี้ อันนั้นก็ต้องไปศึกษากันอีกทีหนึ่ง 400 ถึง 500 400 ถึง 500 400 ถึง 5 450 ยูโรสำหรับ SP ที่ไม่มีลูกจ้าง หากรายได้สูงเงินสมทบอาจเพิ่มขึ้น อันนี้คือเดี๋ยวฉันอ่านข้าม เงินสมทบประกันสังคม SP ต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือน รวมถึงประกันสุขภาพ บำนาญ การประกันชราภาพ ประกันการว่างงาน ตกงานไปยื่น เดี๋ยวเรื่องตกงานไปยื่น เดี๋ยวจะหามีผู้แนะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเรามีผู้มีประสบการณ์ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง <coughs> อัตราการจ่ายโดยประมาณปี 2024 ก็คือปีนี้ เหมาจ่ายนะคะ เหมาจ่าย อยู่ที่ 400 ถึง 450 ยูโร แต่ว่าการเปิดบริษัทรายย่อยปีแรกอ่ะ จะได้เสียแค่ครึ่งราคาก็คือประมาณ 250 แล้วก็จะมีภาษีอื่นๆ ถ้ามีภาษีเขาเรียกอะไร ภาษีโรงเรือนอะไรใดๆ นะคะ ยิบย่อย เดี๋ยวเขาจะส่งมาจดหมายมาเก็บเอง อันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีคนทำบัญชีค่ะ จะเปิดรายย่อยรายใหญ่ คนทำบัญชีสำคัญมากนะคะ ก็การยื่นภาษีและการชำระเงิน ยื่นผ่านระบบออนไลน์ อันนี้คนทำบัญชีทำให้ ปกติยื่นภายในวันที่ 31 มีนาของปีถัดไป หากอยู่ในระบบ Flat Rate Tax คุณจะจ่ายภาษีเป็นงวดรายเดือนตามประมาณรายได้ ส่วนระบบ Standard ต้องจ่ายภาษีตามรายได้จริงนะคะ หลังคำนวณ ก็มีอะไรสงสัยไหมจ๊ะ พูดเร็วไปนะ ใช่ไหม ไม่เข้าใจตรงไหนทำ โอ้ยหน้าฉัน สงสัยตรงไหนถามมานะคะ ใครอยากรู้อะไรในสโลวีเนีย ถ้าไม่รู้ก็จะไปหาคำตอบมาให้ ก็ถือว่า เนาะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า สงสัยอะไรอีกไหมคะ คนไทยอยู่ที่สโลวีเนียประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 700 คนค่ะ ก็มีมาทำงานแต่งงาน สโลวีเนียอยู่ไหน อยู่ระหว่างกึ่งกลาง โครเอเชีย อิตาลี ออสเตรีย ฮังการี ค่ะ อากาศดีค่ะ ค่าครองชีพไม่สูงมาก เงินเดือนรวมภาษีอยู่ประมาณที่ เท่าไหร่นะ ประมาณ 1,300 ค่ะ ยังไม่หักนะ ยังไม่หักนะคะ ถ้าใครอยากรู้ วันหลังค่า GDP เงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ขั้นต่ำเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ วันนี้ขอไปก่อนมาไลฟ์แก้ตัวค่ะ มีอะไรสงสัยเขียน คอมเมนต์มาได้นะคะ จะได้หาคำตอบมาให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เปิดในนามชื่อสามีเราเป็นลูกจ้าง เราต้องใช้เอกสารอะไรไหมคะ เปิดในนามสามี สามีก็เป็นฝรั่ง ทำไมเปิดในนามสามีล่ะ นี่นะ ตัวเองมีลูกนะ โอ้ขอโทษ เปิดเมามอยกันเนี่ย ทำไมเปิดในนามสามีล่ะ ตัวเองมีลูก อันนี้ไม่ได้แช่งนะ อันนี้พูดจริงๆนะ อย่าโกรธนะ เราน่ะต้องมีงานทำ เกิดวันใดวันหนึ่ง อันนี้พูดในฐานะเป็นคนไทยอยู่นี่ เราเป็นชะนีไทย เปิดในชื่อเราอ่ะเลิศสุด มันอาจจะทำง่าย ไม่มีอะไรง่าย ไม่มีอะไรยากค่ะ ไม่มีอะไรง่าย ไม่มีอะไรยาก ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเราทำเปิดในชื่อเราหนึ่ง มันจะได้เป็นหลักประกันว่าเกิดวันหนึ่งวันใดในข้างหน้า อันนี้พูด ออกความคิดเห็นนะ ถามว่าเปิดในนามสามีง่ายไหม ง่าย จริงๆเราก็ไปเปิดง่าย เอกสารก็ใช้เหมือนกัน เพราะว่าเราแค่เช็คว่า กรณีน้องก้าวเนี่ยแต่งงานมาสโลวีเนีย ในบัตรประชาชนเขาจะเขียนอยู่แล้วข้างหลังว่าอะไรนะ ของพี่อยู่ในบัตรประชาชนก็จะเขียนว่าอยู่ในตลาดแรงงานหรืออะไรน่ะ เช็คดูแค่นั้น เพราะว่าถึงจะเป็นฝรั่งไปเปิดเอกสารก็ใช้ไม่ต่างกัน ใช้ไม่ต่างกันมาก ก็แค่ใบตำรวจมา ยอมยากหนเดียว แต่มันจะดีกับอนาคตก้าวนะ อันนี้พี่แนะนำ เพราะว่าหนึ่ง เราจะมีแหล่งที่มาของรายได้ ผัวน่ะเป็นฝรั่ง มันไปหางานตรงไหนก็ได้ อันนี้ไม่ได้แช่ง แต่พูดถึง เป็นคนเห็นอย่างมาหลายนะจ๊ะ เราเป็นชะนีไทยมาอยู่ต่างประเทศ มีลูกกับฝรั่ง เราถือสัญชาติไทยไม่มีรายได้ เกิดวันหนึ่งวันใด ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานนะจ๊ะ แต่มันขมมาน่ะหน้ากันก็ไม่มอง อย่างที่พี่พูดไปในไลฟ์เมื่อวานว่า สมมติว่ายามรักนะทุกอย่างไม่มีปัญหาแหละ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเลิกกันไป ย้ำนะ ไม่ได้แช่ง แต่ว่าเราเตรียมการ ยื่นเป็นของเรา ยากตอนนี้นิดหน่อย แต่อนาคตดีกว่า เราจะเป็นคนมีรายได้ เกิดกรณีพิพาทกันหย่าร้างขึ้นมาสมมุติว่าโอเค <coughs> เราเป็นคนทำงานแหละ ชื่อผัวเป็นคนเจ้าของบริษัท ส่งเงินไปซื้อที่ดินเมืองไทยค่ะ อันนี้มีกรณีนะจ๊ะ กรณีศึกษาฉันเห็นมาจากเพื่อนฉันนี่แหละจากเพื่อนสาวฉันจ้ะ ยามรักก็รักนะจ๊ะ พอจะเลิกกันมันให้ไปแปลกระดาษมาจากเมืองไทยค่ะ มึงซื้ออะไรมั่ง เพราะว่าอีเมียทำงานจริงเงินน่ะเป็นของเมีย แต่ว่าในระบบรัฐบาลเมียไม่ได้มีรายได้เงินมาจากไหนผัวเป็นคนทำงาน ใช่ป่ะ เออ เราต้องคิดค่ะ ยากตอนนี้ดีกว่าสบายในวันหน้านะจ๊ะ แล้วขึ้นศาลนะจะบอก ถ้าจะฟ้องร้องเอาลูกน่ะ เราต้องมีรายได้ ฝรั่งน่ะไม่ต้องห่วงมันค่ะ เขาพูดภาษาได้ การศึกษาเขามี เดี๋ยวเขาหางานทำได้ เปิดชื่อเราเลิศสุด ผัวเป็นผู้ support ค่ะ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมา ไปไหนมาไหนอ่ะ อย่าลืมว่าเขาก็เอาคนเขาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นคงก่อน ไม่ต้องไปห่วงมันค่ะ ผัวนะไม่ต้องคิดว่ายากง่ายค่ะ อันนี้ความคิดเห็นของพี่ล้วนๆนะจ๊ะ เออ ผัวนะเอาไว้ support เอกสารค่ะ ความรักก็ส่วนความรักค่ะ แต่ชะนีต้องยืนให้ได้นะจ๊ะ get โอเคค่ะ อาจารย์พี่ตอบแรงไปนะน้องก้าวขออภัยนะ อันนี้คือความคิดเห็น มันไม่ได้ยากขนาดนั้น พูดถ้าเราพูดเราอ่านไปนะมันเหมือนมันยาก ไปทำเดี๋ยวเขาก็บอกเรามาทีละ step step ขนาดเมืองไทยไม่มีสถานทูตไทยเรายังมีปัญญาแต่งงานมาเอาผัวอยู่นี่เนาะจ้ะนับภาษาอะไรเปิดบริษัทสู่สาว มันไม่ได้ยาก อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียด มีอะไรอีกไหม ไปเร็วมาก ไปเร็วแท้ว่ะสันก็เนาะ ก็บ้านอยู่ใกล้ๆก็มาเม้ามอยกันได้ โอเคเนาะ มีอะไรอีกไหม ก็มีอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเปิดชื่อผัวเราก็ต้องทำงานเป็นเงินเดือน แต่ว่ากรณีถ้าเปิดเป็นชื่อผัว ถึงบอกว่าถ้าเสียภาษีน้อยก็คือไม่มีลูกจ้างนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างเด้ เราก็เป็นภรรยาทำงานกับมันเนาะ เราก็ไม่มีเงินเดือน เรามีสิทธิ์ช่วย แต่ว่าอย่างอื่นล่ะ มันไม่ได้ครอบคลุมช่วยเรา เราต้องเอาตัวเราก่อนค่ะ ก่อนจะรักคนอื่นรักตัวเองค่ะสาว เพราะฉะนั้นน่ะ อยู่ให้ได้ อีกอย่างหนึ่งมันจะง่ายสำหรับแกเวลาไปต่อวีซ่าถาวร เรามีงานค่ะ อนาคตไม่แน่ ตอนนี้อย่างกฎหมายออกมาว่า เราเป็นต่างชาติ เราจะขอวีซ่าอยู่ เราต้องมีผ่าน A1 A2 อะไรสักอย่าง ใช่ไหม รุ่นใหม่ๆมา แล้วทีนี้น่ะ เชื่อเหรอว่าอนาคตเขาจะไม่ขอให้เรามีงานทำมีเงินเดือน ทำไว้ตอนนี้ดีที่สุด ดีกว่าจะไปเริ่มนับหนึ่ง โอ้ statement 1 เดือน 2 เดือน เนาะ เพราะฉะนั้นไปแล้วนะ ไปจริงๆละ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ